ใครที่ชอบงานอลังการนะครับ ดูตัวนี้นะฮะ เป็นงาน8เสานะครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นงาน handmade ทำมือนะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำเป็นวันเลยนะพี่กว่าจะได้นะครับ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ช่างต้องรีดหลายรอบมากนะครับ กว่าจะได้ ตัวนี้นะครับ ขนาด 26 นิ้วนะ สามารถสวมหัวได้เลย นะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ลองดู นี่1เซนติเมตรรอบวงก็จะได้ประมาณ 2.5 นะครับ 2.5 นี่ใหญ่เบิ่มๆเลยนะครับ ใหญ่ประมาณนิ้วชี้น้องผู้หญิงได้เลย นะครับ ราคาไม่แพงครับเส้นนี้ราคาเส้นละ 1,000 กว่าบาทเอง ถูกกว่าค่ากำเนิดเยอะเลยนะครับ ค่ากำเนิดเนี่ย เส้น 20 บาท พี่ตีไปเลยครับ 20,000 กว่าบาท ซื้อเส้นนี้คุ้มแน่นอนครับ ครับ เบื่อเปลี่ยนเบื่อเปลี่ยนนะครับ แล้วเรามีรับประกันให้ 1 ปีด้วย ถ้ามีปัญหาสามารถส่งเคลมได้เลยนะพี่ ใส่เบื่อก็เปลี่ยนลายได้นะ ตัวนี้ ขอบคุณมากครับ